สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Natacha Channel นะคะวันนี้เราอยู่บ้านนะคะนี่คือจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยค่ะทุกคนคือจริงๆอ่ะต้องได้ฝึกงานต่ออย่างที่คลิปที่ไปฝึกห้องคลอดอะที่บอกว่าในฝึกห้องคลอดเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องไปแบบว่ากราบเชิงใช่ปะคือไปฝึกที่อื่นแล้วทีนี้ก็คือติดโควิดเว้ยก็เลยไม่ได้ไปก็คือยกเลิกการฝึกจ้ะก็ได้หยุด1 เดือนนะคะซึ่งวันนี้เราก็กลับมาใช้ชีวิตที่อยู่บ้านเดี๋ยวมาดู ตอนนี้เราอยู่ที่นานะคะตอนนี้เป็น13 องศาที่หนาวมากทุกคนแล้วลมคือแรงมากโหเสียงลมเสียงลม ก็คือเดี๋ยวจะพาทัวร์นานะคะ วันนี้เราจะออกมาปิกนิกกันที่นานะคะทุกคนก็คือยายออกมาอยู่นาเพราะว่ายายมาทำสวน ก็เลยทำกับข้าวออกมากินกันข้างนอกนะคะแล้วเราจะมาลองใช้ชีวิตแบบบ้านๆว่าเฮ้ยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยอยู่ที่เราวัวแต่ว่าวัวหายสงสัยยายเอาไปผูกแล้วมั้ง นี่ก็คือเถียงนาน้อยของเราพิงไฟพิงไฟ
ไฟนี่จีมันก็มีนี่บอกว่ามัน
มกมันเอียงนะ
มกมันแก้วนั่งลง นั่งลงนั่น
มกมันแก้ว
นี่เขาจะเอามกไว้มันเนี่ย
มกมันแก้ว นี่
เอาละทั้งหัว
ขวัญ
หอมอยู่
หอม อร่อยทุกคน มันคือมันแก้ว เอามา หมก เอามาใส่ถ่านนะทุกคนเอามาใส่ฟืนนั่นแหละเอามาใส่ฟืนแหละ นี่อันนี้ก็คือหลังจากที่เราทำนาเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะถ่ายหน้าดินถ่ายเสร็จแล้วก็ทำเป็นล็อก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 ก็ทำแปลงเพื่อที่จะปลูกผักคือถ้าเกิดว่าบ้านเนยไม่ได้ปลูกข้าวใช่ปะก็จะมาปลูกผักปลูกพริกปลูกอะไรขาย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 
แล้วจะข้างบ่
กี่ย่าง กี่แล้ว แปลว่าหยัง
มันไปแล้ว
เอาสองเท้าเอา
โอ้ยจะพ่อจะแม่เอ้ยมาตั้นหน้าตั้นไหนอะไร
โอ้ยบ่เกี่ยวหรอก
วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะก็คือ ไปจ้าโปงแล้ว
ใหญ่ไม่ใหญ่พ่อแม่ก็ได้ปวดไม่ปวด
เราจะมาปิกนิกนะคะตอนนี้ก็ล้างข้าว อันนี้เมนูอะไรคะ
ต้มเนื้อ
วะ
ต้มเนื้อเสร็จนี่ขมๆแบบอำลำ
ยายบอกแน่มีเมนูอย่างแน่
ไหนเมนูตำป่น
ปนกบนี่ปนกบต้มเอียนนี่มันไหน
ปลาไหลต้มเป็ดปลาไหล
นี่
แซ่บแซ่บ
อันนั้นปลาร้าบ้อง
โอ้ปลาแดก
สับ
ปลาแดกบอง
เป็นจังหวัดวัวมากเว้ย
เป็นน้ำไฟของเองโจ้ โอ้ยจะไปส่งเป็ดเขา แต่ว่าเขาให้ละเอียด
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเก็บไข่เป็ดค่ะทุกคน ซึ่งกำลังจะไปบ้านสวนของตานะคะ ที่อยู่ใกล้ๆเคียงกัน เพราะว่าเป็นพื้นที่นาใกล้กัน นี่เราก็มีตะกร้าจ้า ไป เป็ด เสร็จแล้วค่ะ ประมาณ20หน่วย ทุกคนเนี่ยอยากจะบอกว่าเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยเว้ยเพื่อนที่แบบว่าเป็นเพื่อนรุ่นเราคราวเดียวกันอะกลับมาอยู่บ้านอะแทบจะไม่มีเลย แล้วเนี่ยมีแต่ญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ซึ่งก็จะมีตา มียาย มีป้าอะไรเงี้ย นี่ก็คือเพื่อนของเนยนะคะ ที่อายุรุ่นเดอะมากๆ ก็ happy นะทุกคน เพราะว่าคนแก่ชอบให้เด็กอะมาอยู่ด้วย ซึ่งเนยก็เป็นพวกขี้หยอกอะมาอยู่เขาก็มีความสุขดี happy ก็หลังจากนี้นะคะ หลายๆคลิปเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับการมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเนาะแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปในเมืองนะคะ เอารถไปต่อพรบเดี๋ยวเราจะเข้าในเมืองกันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่ที่นาแล้วนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเราไปทำธุระในเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องๆอีก3ตัวนะคะ4ตัวคุณนะ <laughs> ทุกคนเนี่ยจะเล่าประสบการณ์เว้ยคือตอนเด็กๆอ่ะเนี่ยไปเอาวัวเข้าคอกใช่ปะแล้วคือวัวมันเป็นวัวตัวแม่เว้ยแล้วเนยก็ตีลูกมันสรุปวัวตัวแม่แม่งวิ่งไล่ขวิดเนยเว้ยก็คือกูก็โดนวัวขวิดจ้ะนั่นแหละนี่คือความบรรลัยในชีวิตตอนเด็กนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะวัวก็กลัวนิดนึงสาว นี่ก็คือใหญ่เอาวัวเข้าคอกวันที่เรียบร้อยนะคะ ตอนแรกว่าเราจะมาเอาวัวเข้าคอกแต่ว่าเฮ้ยใหญ่เอาเข้าคอกก่อนเว้ยก็เลยว่าไม่เป็นไรเราจะพาทัวร์นะคะ นี่ก็คือเป็นที่นาของเนยเองนะคะ ทุกคนตั้งแต่แปลงนี้จนถึงข้างหลังเนาะแล้วก็จะเป็นแบบว่า ไม่ใช่ของเนยหรอกเป็นของ ยาย <laughs> ก็จะเป็นสระน้ำนะคะ นี่ ที่มีแต่ผักตบชวา นี่ก็จะเป็นผักสวนครัวของยายนะคะนี่ ซึ่งรอบนอกเนี่ยรอบข้างอ่ะทุกคนก็คือจะปลูกกล้วย แล้วก็จะปลูก มะนาวเนี่ยมีมะนาวแล้วก็จะมีปลูกแบบมะพร้าวซึ่งตาจะชอบปลูกแบบนี้แล้วก็จะมีต้นไผ่ที่ตาเอามานะคะจนมันสูงแบบนี้ละ นี่เป็นต้นไผ่ตา โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้อีกนะคะฝั่งนั้นจะเป็นบ้านหลังเล็กนะคะที่อยู่ในนาฝั่งนี้จะปลูกมะนาวคือแต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นสวนพริกพอทีนี้เขาทำข้าวปลูกข้าวใช่ปะเขาก็จะไถกลบหน้าพริกออกแล้วก็ปลูกข้าวแทนนี่ก็จะเป็นฟางที่ได้มาจากข้าวนะคะ
ตอนสอบมาออกกล่อง
อย่างนะ
ไอ้เขียวสองอันนะ
<laughs> นี่คือคุณยายทองสุขนะคะเดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์จากอะไรอีหยังบอกมาเลย
จากปลูกพริกติ
บอกแม่
ยังอีกนะ
เอาผลิตภัณฑ์คุณอะ
คุณอะไรทำอะไร
คุณทองสุขอะทำอะไร
คุณทองสุขเมืองกลางปลูกพริก
บอกแม่
แล้วไอ้ยังปลาล่าบ่ โอ้ปลาล่าแม่ทองสุข
สโลแกน
อร่อย อร่อยมากๆ
อ่ะฝากติดตามรอตาม
ฝากติดตาม
ช่อง
ช่องอะไร
<laughs> ช่อง
ออกเป็นดอก
Natacha Channel
นา Channel
อะไรนะ
Natacha Channel ไว้ว่า
นาตาชาเหรอวะภาษาศรีสะเกษ
อันนั้นไหน
Natacha Channel
นาตาชา Channel
ฝากกดไลค์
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 กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด subscribe
ตะไคร้ไม่ปลูกตะไคร้เต็มแล้ว
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงใช้ได้ใช้ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
หลงแซ่บหลาย แซ่บแห้งพูด อืม